สวัสดีค่ะพวกเรา
ค่ะพวกเราลองกอง
ลองให้ก่อนแล้วมากองไว้ตรงนี้
แล้วมากองไว้ตรงนี้ วันนี้เจ๊ทำว่าวันอะไรคะเจ๊รู้ป่ะ
วันพุธสีเขียว
ไม่ใช่สิวันนี้วันชานมไข่มุก
อะเหรอจริงเหรอ
แห่งชาติใช่ ใช่แต่เราจะไม่กินชานมค่ะเราจะกินไข่มุกกันแทนค่ะแต่ไม่ได้
ไข่มุกมาทำอะไร
ทำไม่ธรรมดาเจ๊นี่เป็นไข่มุกสไตล์ Japan ไข่มุกไต้หวันแต่เราเป็นทำสไตล์ Japan
เออเพราะว่าดู
ไหนวะดูแบบ
ด้านหน้านี้คือแบบมันเกี่ยวอะไรกับ
ใช่มันญี่ปุ่นมาก
ชานม น้องเออมันเกี่ยวอะไรกับไข่มุกคือน้องจะทำเป็นเมนูพิเศษเหรอคะ
ค่ะ ใช่เป็นพิเศษค่ะเจ๊สไตล์ญี่ปุ่นอันนี้เป็นน้ำมันงาค่ะเจ๊น้ำมันงาน้ำมันงา
มันคืออะไร
อันนี้ยำสาหร่ายนะคะอันนี้คือเมนของเราคือไข่มุกค่ะ
อ่า อ๋อตัวพระเอกนางเอกอ่ะ
พระเอกไงอ่ะแล้วก็ไข่กุ้งนะคะเราจะมากินห่อด้วยสาหร่าย
ไข่มุกไข่กุ้ง อ่า
เห็นปะ special special สุดๆเลยค่ะ
จากของคาวเอ้ยไม่ใช่จากของหวานจาก
ของคาว จากของหวานให้เป็นของคาวค่ะ
เริ่มด้วย
ไข่มุกนะคะ
นี่ไข่มุก
หนืดนุ่มหนึบนุ่มหนึบไข่มุก
อืม
เอาครึ่งหนึ่งก่อนนะเจ๊ครึ่งหนึ่งเนาะ
เออได้ ไข่มุกแบบ
ไข่มุกมาครึ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ยำสาหร่าย
น้ำสาหร่ายผสมไป
มันจะหอมหอมงาๆหน่อยน้ำสาหร่าย อย่าเอาเยอะพอกันอย่าเยอะแล้วกันเนาะ
อย่ายาวเยอะอันนี้มือลั่นลงไป
มือลั่นลงไปไข่
เดี๋ยวที่อันนี้เอาไว้โรยทีหลังป้าจะได้สวยงามลองคลุกลอง
คลุกหน่อยนึงก่อนว่าให้มันสวยๆ
อ๋อเหรอ อืม
มันจะได้แบบสีสันสามสีสัน
อุ้ยแต่ว่าไข่นี้มันใหีญ่มากเลยแล้วเราน้ำมันงาใส่ตอนไหนคะ
น่ นึงนะนึงนะคะ
อืมโอ้โหโอ้โห
โอ้เป็นก้อนอ่ะ
โอ้ยเสียวฟัน
น้ำมันงาหน่อยนึงเพื่อความหอม
อืม
แวบ
อืม ได้ความเป็นเชฟแพน
ใช้แผ่น ความใช้แผ่น เห็นป้าเจ๊มันต้องมีสีสันหน่อยนึงขอให้กุ้งหน่อย
ไม่ไข่กุ้งเดี๋ยวเราจะเอามาใส่กับ
อ๋ออันนี้
สาหร่ายแล้วเราก็มาโปะข้างหน้ามันจะได้รสชาติไง
เจ๊มันสีสวยมันต้องให้สีสวยๆหน่อย
เท่านี้เองเหรอคะเท่านี้เองเหรอ
นี่ ใช่เท่านี้นี่ คิดเมื่อกี้นี้เอง
โอ้โห เขาเรียกว่าคิดสั้น
คิดสั้นกันคิดสั้นคิดเมื่อกี้ นี่เห็นป่ะเจ๊มันเริ่มแบบ
เออเริ่มเกลียดกันแล้วเริ่มเกลียดกันแล้วเมื่อกี้รักกันอยู่เป็นก้อนเลย
เริ่มมีสีสันหน่อย มันเริ่มมันเหนียวหนึบนะคะ
อืม
นี่ค่ะนี่อ่ะขั้นตอนต่อไปเจ๊
มาขั้นตอนต่อไป
ขอสาหร่าย
ขั้นตอนต่อไป อันนี้เราเป็นขั้นตอนที่ชอบอ่ะ
อุ้ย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 
ขอไข่มุกหน่อยดิ ไข่มุกอ่ะ
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เอาไข่มุกไม่เอาสาหร่ายแล้วโอ
มันติ้ดกันมาเจ๊อันนี้ห่อไข่กุ้งโรยหน้า
อะไร แล้วไงต่อแล้วก็
ห่อเข้าปากเลยเจ๊
จริงเหรอห่อเข้าปากเหมือนกินหมูกระทะเกาหลีนะ
ใช่ใช่ไหนดูของ
นะขออ้าปากกว้างๆหน่อยนะท่านผู้ชมอาจจะอันนี้เป็นเหยื่อหรือเปล่าเนี่ยเราจะท้องเสียไหม
ได้คนแรกเลยเจ๊ไม่รู้ดิเขาว่ากัน
เมนูใหม่เพิ่งคิดได้เมื่อกี้
ได้เมื่อกี้นี้ เขาไม่เป็นไข่มุก ได้ไหมเจ๊ได้ไหม
ก็ไม่เลวเนาะ
จุดตาเฮ้ยเดี๋ยวกินก่อนนะครับ
จริงๆอยากใส่น้ำมัน
เฮ้ย
เราใส่น้ำมันงาหน่อยนึงนะ
มันได้เจ๊
ก็ไม่แย่นะ คือไข่มุกอ่ะกระเด็น <laughs> มันหนึบๆอ่ะ
เออ
แล้วก็ อยู่กับสาหร่าย ที่มีรสชาติยำสาหร่ายอยู่แล้ว
ใช่ อืม
แล้วมาเจอสาหร่ายที่ห่อเนี้ย มันกรุบๆอ่ะ
อืม
มันแปลกแต่ก็ไม่แย่
เอ้ยได้เลย
คือไข่มุกนี้ไม่ได้ไว้ใส่สำหรับชานมอย่างเดียวละ
ใช่
ตอนนี้เราทำเป็นของกินได้แล้วอ่ะ
โอเคได้ เอามาขอ
อย่างนี้เขาเรียกของคาวปะหรือ snack
ของคาวสแนป
อุ้ยเฮ้ยมันล้นอ่ะ
นี่มันต้องกินแบบเต็มไม้เต็มคำเลย
ฉ่ำๆเหรอ
เออทำๆเลยสิเอาไป เฮ้ยจะหมดแล้วเนี่ยพี่ อันนี้คือเพิ่มน้ำมันงาหน่อยนึง ระหว่างรอชานมที่บอสสั่งให้เรา
ไม่ทันละไข่มุกหมดละ
เดี๋ยวบอสสั่งอะไรสั่งชาให้เราแล้วเรามีไข่มุกแล้วไง
อ๋อนี่ให้เราเหรอขอบคุณมากเลย แต่ดูในนั้นมันเหลือเยอะอยู่นะทำไมให้น้อย
ได้ของหนู
อ๋อ
เอ้ยเรากินหมดแล้วเจ๊ ถ้าพรุ่งนี้ไม่ทำงานก็อย่าว่ากันนะเจ๊ เพราะพรุ่งนี้ห้องน้ำ
ต้องเข้าน้ำเหรอ เฮ้ยต้องมั่นใจในตัวเองดิว่าเมนูที่ตัวเองทำมันอร่อย
นี่เราแค่แบบไม่ได้ปรุงเสริมเลยนะแล้วเราแบบจะแบบเดิม
ใช่ใช่แล้วอย่างคือ ไข่มุกเนี่ยที่เราต้มมาหนึ่งหม้อน่ะเราสามารถทำได้แบบ เก็บไว้ได้หลายวันอ่ะ
ๆใช่ไม่ต้องเหลือเยอะเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวลองไปคิดค้นเมนูใหม่ๆจากไข่มุกอีกนะ
สูตรใหม่ ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอกินส่วนที่เหลือขอปรุงส่วนที่เหลือให้หมดก่อนนะคะ
เจ๊เจ๊ ผมได้นะ
เฮ้ยดีกว่าเมื่อกี้ที่ไม่มีชานมอ่ะ
เนาะ อืมเฮ้ยมันกลมกล่อมดีนะ
มันก็คู่กันอะเนาะชานมไข่มุก
อืมใช่ใช่ ได้ได้ได้
เจ๋งเจ๋ง อืม